สวัสดีเพื่อนๆครับนี่ก็อยู่กับมา Facebook เราไปสอนการเพิ่มยอดไลค์ครับคนไทยของตัว Facebook กันเนาะผมก็ทำการปั๊ม2วิธีในการครับวิธีนี้ก็เป็นวิธีใหม่ล่าสุดครับโดยที่เราไม่ต้องเป็นต้องใช้รหัสผ่านนะเพียงแค่ใช้ลิงก์ในการปั๊มนะแล้วก็สามารถปั๊มให้ใครก็ได้ครับก็เป็นของเพื่อนๆและพี่น้องเพียงแค่เรามาที่ Facebook ครับแล้วก็มาสังเกตว่าโพสต์ของคนที่เราต้องการว่าได้เปิดเป็นสาธารณะหรือเปล่านะก็เปิดเป็นรูปโลกแบบนี้ครับแล้วก็เขียนว่าสาธารณะจะปั๊มได้ทั้งนั้นครับ แล้วก็จะเป็นเลือกโพสต์นี้เลยกันนะแล้วก็หาโพสต์ที่ไลค์แน่นอนครับแล้วก็จะเป็นการปั๊มของโพสต์นี้แล้วก็มาดูลิงก์ของตัวนี้ครับแล้วก็คลิกไปที่เวลาเนาะก็จะได้ลิงก์แบบนี้นะครับ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์นี้ลงมานะตัวนี้ก็โพสต์เดิมอยู่ที่ประมาณ68ไลค์ครับแล้วก็มาที่ตัวเว็บไซต์ครับเคมีเนาะก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เพิ่มยอดทางจากเองครับใครที่เข้ามาใหม่เรายังเป็นสมาชิกก็กดสมัครสมาชิกตรงนี้นั่นเองครับ เข้ามาแล้วเพื่อนก็กรอกชื่อใช้งานครับอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะสองตรงนี้ก็คลิกไปถูกแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยครับซึ่งผมก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวนี้เพื่อนก็กรอกชื่อใช้งานครับแล้วก็รหัสผ่านที่สมัครไปเมื่อกี้นะตัวนี้ก็กดลองชื่อใช้งานไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ครับแล้วก็บริการต่างๆให้ใช้กันมากมายนะในตัว Facebook นะครับ YouTube TikTok Instagram Twitter มากมายนะทุกแพลตฟอร์มบนออนไลน์ครับแล้วก็จะเลือกที่การถูกใจครับ Facebook ของคนไทยนะแล้วก็หาคำว่านี้ครับบริการ Facebook ครับคนไทยแท้ไม่ตนนะแล้วก็คลิกเข้ามาครับตัวนี้ก็จะเป็นบริการสำหรับคนไทยทั้งหมดเนาะก็จะมีให้เลือกการกดไลค์ธรรมดาครับเราเป็นการกดไลค์อิโมจิเนาะเราก็จะเลือกที่การกดไลค์อิโมจิครับเป็นการกดว้าวแล้วกันเนาะ หากเพื่อนต้องการอิโมจิเนี่ยก็สามารถเลือกอิโมจิในการทำได้เลยครับแล้วก็เป็นการกดวาวตัวนี้ครับแล้วก็เป็นลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้นะคือลิงก์ของโพสครับแล้วก็กดวางในช่องคำว่าตรงลิงก์ตรงนี้เนาะตัวนี้ก็จะเป็นครับปริมาณการปั๊มนะ ขั้นต่ำอยู่ที่50นะครับสูงสุดอยู่ที่2,000 ต่อโพสครับแล้วก็จะปั๊มสัก50ไปแล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการไปเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าบริการครับใส่จำนวนเงินแล้วก็ระบบจะแสดงค่าบริการอยู่ที่35 บาทแล้วก็กดสั่งซื้อไปครับ ถ้าเรากดสั่งซื้อแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ครับระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นเลขที่ ID หรือว่ารหัสก็คือ 760540 ครับแล้วก็เป็นบริการครับ Facebook ครับไลฟ์โค้ดอีพีคนไทยครับบริการแนะนำเนาะตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์แล้วก็ค่าบริการอยู่ที่35 บาทเนาะแล้วก็มาดูที่โพสต์ของเราตอนนี้ก็รอยอดเราขึ้นโพสต์ประมาณ 4-5 ดีครับ ระบบการเพิ่มยอดให้เราโดยอัตโนมัติครับ ตัวนี้ก็ใครที่ยังไม่มียอดเพื่อนในการใช้งานครับก็กดการเติมเงินตรงนี้ครับก็ด้านซ้ายมือของเพื่อนเนาะคลิกเข้ามาแล้วก็เจอช่องทางครับ5ช่องทางมีตัวสแกนที่ว่าโค้ดธนาคารครับแล้วก็ True Wallet ครับ Alpha Wallet บัตรเครดิตบัตรเดบิตครับแล้วก็ช่องทางสุดท้ายก็เป็นการเติมเงินต่างประเทศเนาะใครที่ไม่มีบัญชีประเทศไทยครับอยากจะเติมเงินก็สามารถมาเติมเงินผ่านเหรียญดิจิตอลครับแล้วก็สกุลเงินดิจิตอลนะเช่นพวกเหรียญบิตคอยน์แล้วตอนนี้ก็สามารถเติมนะครับตัวนี้ก็เป็นประวัติการเติมเนาะของตัวเว็บไซต์ทั้งหมดครับ แล้วก็มาแนะนำฟังก์ชันแนะนำเพื่อนนะครับใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนครับก็คลิกเข้ามาการแนะนำเพื่อนตรงนี้ครับ ก็จะเป็นช่องทางการแนะนำเพื่อนโดยตรงเนาะก็สามารถเอาลิงก์ตรงนี้ก็คือเอาเป็นลิงก์ที่เว็บไซต์ออกให้ก็สามารถเอาไปแนะนำเพื่อนเนาะเราก็จะได้ค่าแนะนำหรือว่าค่าแนะนำอยู่ที่ 5% นั่นเองครับค่าจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทเนาะตอนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆที่เราชวนเพื่อนหรือว่าให้เพื่อนมาสมัครครับก็จะเป็นแสดงอยู่หมดที่ตรงล่างนี้เนาะ แต่ใครที่อยากมีเว็บไซต์ของตัวเองเราก็คลิกเข้ามาการเช่าเว็บไซต์ปั้มไลค์ตรงนี้ครับก็เป็นการเช่าเว็บไซต์ปั้มไลค์นะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทต่อเดือนครับซึ่งก็จะได้ระบบเว็บไซต์เป็นแบบนี้ของเราเองเนาะแล้วก็ สามารถมาดูตรงนี้แล้วก็มากดเช่าได้เลยเนาะ ตอนนี้ก็ผ่านมาครับ3 นาทีก็รอยอดขึ้นสักครู่ครับ ตอนนี้เพื่อนก็สามารถกดลิงก์ไปดูนะว่าตรงนี้ยอดไลค์ขึ้นจังเนาะ โอเคตรงนี้ก็ขึ้นเข้ามาเรียบร้อยครับตรงนี้66ไลค์นะก็สามารถคลิกเข้าดูเนาะตัวนี้จะเป็นการกดเรา50ไลค์ครับที่เราสั่งซื้อมาเมื่อกี้เนาะก็มาดูที่ประวัติการซื้อครับตัวนี้จะเป็นการกดว้าวเข้ามานะทั้งหมดครับมาดูที่เรา Facebook เราเนาะก็จะเป็น FC ว้าวหมดเลยเนาะก็ไม่มีFC ใดผสมนะก็เป็นว้าวทั้งหมดครับแล้วก็เป็นคนไทยแท้ครับมีตัวตนที่มากดให้เราเนี่ยนะก็สามารถกดแล้วก็เช็คดูได้ว่าเป็นคนไทยแท้จริงไหมครับตัวนี้ก็เป็นที่ภาษาอังกฤษครับแต่ก็เป็น account คนไทยนะแล้วก็ยังลง story อัปเดต feed อยู่ปกติครับก็ ประมาณนี้สำหรับการเพิ่มยอดคนไทยเนาะก็ให้เอาไปเพื่อเปิดการเห็นของโค้ดครับก็แนะนำเป็นตัวใช้ที่เมลใครที่จะใช้งานก็สามารถมาทำตามที่ผมเลยนะครับใครที่ใช้งานตัวไซต์ไม่แปะลิงก์แล้วก็ทิ้งลิงก์เว็บไซต์ลิงก์ไว้ใต้ description ก็สามารถกดสมัครสมาชิกแล้วก็ลองใช้งานกันได้เนาะแต่คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเจอคลิปหน้าผม